สวัสดีครับผมก้องครับ
สวัสดีครับผมการครับ
วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วกับช่องพ่อลูกๆนะครับ
ลูก
วันนี้เราก็จะมากินหมูกระทะกันนะครับ ก็เราได้หมูกระทะมาจากตลาดนะครับ นี่นะครับ แล้วก็กุ้งนะครับ จากตลาดเหมือนกันครับ
นี่ก็
แล้วก็ผักนะครับ กองจุนพูนนะครับ นี่กระทะก็เริ่มร้อนแล้วนะครับ เราก็จะเอาเนื้อใส่ เลยนะครับ เอาใส่นะครับ
ครับครับ
ก็มารอดูตอนเนื้อมันสุกกันนะครับ
สวัสดีครับพี่น้อง
ตอนนี้ก็กุ้งและก็เนื้อแล้วก็ผักของเราก็เริ่มทยอยสุกแล้วนะครับเราจะมาลองกินดูครับ นี่ครับ หมูกระทะร้านนี้อร่อยมากครับ
กุ้งสดมากเลยครับ
สุดยอดเลยครับ ก็นะครับ ก็ไม่ค่อยได้ออกไปกินข้างนอกเท่าไหร่ก็เลยนานๆทีจะมีแบบนี้ครับ
มักกินไข่ดาวนะคะเอ้ยไข่นะครับ มันอร่อยสำหรับผม แต่ถ้าไม่อร่อยสำหรับคนอื่น ผมก็ขอกินคนเดียวอะ อร่อยมากเลยนะ อร่อยมากเลยครับ
นี่ก็อิ่มแล้วนะครับ ก็ที่เหลือก็จะให้คุณพ่อเป็นคนจัดการนะครับ เพราะว่าพ่อกินจุมากครับขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ